คลิปที่ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เออ
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยด้วยตอนนี้น่าจะแบบหลายประเทศเป็นคลิปคลิปหนึ่งฮะเป็นผู้ชายที่จะข่มขืนผู้หญิงที่กำลังจะข้ามสะพานลอย
อืม
อันนี้ที่เชียงใหม่เนาะ
อืม
ที่เชียงใหม่
อืม
แล้วมีคนมาช่วยเนี่ยนะครับคือแล้วก็จริงๆหลายๆคนถ่ายคลิปประณามด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อืม
ใช่แล้วต้องบอกว่าตอนที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปพยายามจะข่มขืน คือพยายามจะเอาโทรศัพท์ด้วยแล้วพยายามกดผู้หญิงลง แล้วก็พยายามจะข่มขืนเนี่ยนะเวลามีคนจะเข้ามาช่วยหรือเดินผ่านไปผ่านมา ผู้ชายคนนี้จะบอกว่าเมียผม
อ๋อก็คือเป็นผัวเมียกัน
ใช
ไม่เขาพูดว่าอย่างนั้น
่ คือบอกว่าเป็นผัวเมียกัน
อ๋อ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเป็นผัวเมียกันทะเลาะกันคนอื่นก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามายุ่งไง
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพึงระวัง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครบอกว่าใครเป็นผัวเมียใครเนี่ยแต่เป็นมีการทำร้ายกันเราควรจะเข้าไปช่วยนะ
อ่า
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผัวเมียสามีภรรยากันเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์อ่ะ
จริงเหรอ
คุณไม่คุณ
ทางกฎหมายใช่ไหมฮะ
ใช่คุณไม่มีสิทธิ์ข่มขืนคือล่าสุดเนี่ยที่ไปเช็คมาตามมาตรา276นะครับขออนุญาตอ่านหน่อยละกันผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นโดยประการใดๆเนี่ยโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะครับหรือทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น
ครับผม
อืม
คืออ้างนี่ไงว่าเป็นผัวเมีย
อือฮึ
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปี
โอ้โห
และปรับ ตั้งแต่ 8,000 ถึง 40,000 บาทแจ็คระวังนะ
โอ้อ่า
แล้วก็เขาเพิ่มเติมด้วยถ้าเป็นการทำความผิดระหว่างคู่สมรสนะ
ก็คือผัวเมียกันเนี่ยแหละ
<laughs> ครับ
ค่ะ
และคู่สมรสประสงค์จะอยู่กินฉันสามีภรรยาคือจะอยู่กันต่อว่าง่ายๆ
อืม
อ่า
ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กำหนด
ครับ
ไว้เพียงใดก็ได้หรือกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติแทนการลงโทษก็ได้
อันนี้หมายถึงว่าถ้าสมมุติแบบว่ามีการ
อืม
boxing sound กันเกิดขึ้นด้วยถูกต้องไหม
อือฮึ
ถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ถูกต้อง
อืม
อืม
อธิบายหน่อย boxing sound คือ
ก็คือการตีกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมการผัวตบเมียเมียตบผัวอะไรอย่างงี้มันก็เกี่ยวกัน
เนี่ย
แต่เคยเห็นหลายหลายเคยเห็นประมาณสองคู่ที่
ด้วย
ฮะ
ตีกันอ่ะมีเคสหนึ่งผู้ชายเอาน้ำมันราดผู้หญิงเลยนะจะจุดไฟ
ว้าย
แล้วอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยเข้ามาต่อยต่อยสามีอ่ะสรุปคนผู้ชายที่ต่อยก็โดนปรับ
อ๋อเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
ก็คงเมียไม่เอาเรื่องปะไม่เอาเรื่องสามีตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ตาย
คือมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเลยทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยกล้าเข้าไปช่วยไงกลัวว่าสุดท้ายก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นสุดท้ายก็เป็น
อืม คือไม่คือเป็นตายเป็นหมาเขา
ขอรับบาป
เออ
บอกเรื่องผัวเรื่องเมียกันเรื่องบนเตียงแกไปยุ่งกับเขาเพราะว่าในที่สุดเราจะเป็นหมา
อืม ใช่
อืม
แต่จากเหตุการณ์ที่เชียงใหม่นะฮะก็สอนให้เรารู้นะครับว่าไม่ว่าเขาจะอ้างว่าเป็นผัวเมียอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์คุณควรจะต้องเข้าไปช่วย
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
นะต้องเข้าไปช่วยนะครับ